สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมฤทัยบุญสด ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ โรงเรียนห้วยน้ำหอมวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ จะขอนำเสนอผลงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice รูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในหัวข้อการพัฒนาทักษะการปฏิบัตินาฏยศัพท์เบื้องต้น ด้วยสื่อวิดีทัศน์ออนไลน์ค่ะ
ในฐานะครูผู้สอนนาฏศิลป์ไทย พบว่านักเรียนบางส่วนยังขาดทักษะการปฏิบัตินาฏยศัพท์ อันเป็นพื้นฐานของการปฏิบัตินาฏศิลป์ไทยในระดับที่สูงขึ้น ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนทักษะนาฏศิลป์ได้ยากยิ่งขึ้น ดิฉันจึงพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างทักษะการปฏิบัตินาฏศิลป์ไทยในรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าถึงการเรียนรู้ในทุกที่ ทุกเวลา และทันสมัย โดยสร้างนวัตกรรมสื่อวิดีทัศน์นาฏยศัพท์ ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ผู้เรียนเกิดความสนใจมากยิ่งขึ้น และได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เหมาะสม ทันต่อเหตุการณ์ในปัจจุบัน กระบวนการพัฒนาผลงานหรือวิธีปฏิบัตินวัตกรรม โมเดลในการพัฒนานวัตกรรมมีด้วยกัน สี่ ขั้นตอน ซึ่งดิฉันเรียกว่า Four Step Model Four Step Model มีดังนี้ วางแผนดำเนินงาน สร้างสรรค์นวัตกรรม นำไปปฏิบัติ ตรวจสอบและวัดประเมินคุณภาพ ใน step แรกนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียน ศึกษาปัญหาจากบันทึกหลังสอน ออกแบบกิจกรรม และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สำหรับ step ที่สอง เป็นกระบวนการสร้างนวัตกรรม สื่อวิดีทัศน์ เรื่องนาฏยศัพท์ ภาษาท่า หรืออื่นๆ ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ สำหรับ step ที่สาม นำไปปฏิบัติ เมื่อครูสร้างนวัตกรรมเรียบร้อยแล้ว ครูนำนวัตกรรมวิดีทัศน์ ลงสื่อโซเชียลต่างๆ ไว้ให้นักเรียนได้ศึกษา และปฏิบัติตาม นำไปสู่การสร้างผลงานสร้างองค์ความรู้ของนักเรียนเอง สเต็ปสุดท้าย ครูตรวจสอบให้คะแนนผลจากการปฏิบัติของนักเรียน และนำผลที่ได้ไปวิเคราะห์เพื่อประเมินผลต่อไป นวัตกรรมที่ดิฉันพัฒนาขึ้นในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ คือ สื่อวิดีทัศน์นาฏยศัพท์ ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ นาฏยศัพท์เบื้องต้นกับครูสมฤทัย นาฏยศัพท์หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละคร เป็นคำที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์ไทย สามารถใช้สื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจตรงกันระหว่างผู้ฝึกซ้อมและผู้แสดง การจีบ คือการหงายมือแล้วเอานิ้วหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วทั้งสามกรีดออกเป็นรูปพัด แล้วอย่าลืมนะคะที่สำคัญเลยคือหักข้อมือเข้าหาลำแขนให้มากที่สุด ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จีบหงาย เป็นการจีบโดยหงายท้องแขนและมือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือที่จีบกันชี้ขึ้นด้านบน ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะทวนกันอีกครั้งนะคะ การจีบมีดังนี้นะคะ จีบหงาย จีบคว่ำ จีบส่งหลัง จีบปรกข้าง จีบปรกหน้า และจีบล่อแก้ว การตั้งวงมีดังนี้นะคะ วงล่าง วงกลาง วงบน และวงหน้า นาฏยศัพท์ที่ใช้กับเท้ามีดังนี้ ยกเท้า ก้าวหน้า กระทุ้งเท้า และกระดกเท้า นาฏยศัพท์ส่วนลำตัว มีดังนี้ กดเกลียวข้าง และกดไหล่นาฏยศัพท์ส่วนศีรษะ มีดังนี้ เอียง และลักคอ เป็นยังไงบ้างคะ ปฏิบัติกันได้ไหมเอ่ย อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์สำหรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นั้น ดิฉันจะใช้ Google Meet เป็นหลัก เนื่องจากได้เห็นการปฏิบัติท่ารำของนักเรียน เราสามารถที่จะปรับปรุงท่ารำของนักเรียนได้ นอกจากนี้ยังใช้ Facebook Messenger ไลน์ ในการพบปะพูดคุย ทบทวนเนื้อหา ให้คำแนะนำ และติดตามนักเรียนในการเข้าเรียนด้วยค่ะ เชิญชมตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนของครู และผลงานของนักเรียนกันเลยค่ะ
อะมานิตาไม่ใช่อย่างนี้นะลูก ต้องหักข้อมือด้วยนะ ที่สำคัญเลยอ่ะหงายอ่ะจีบคว่ำจีบคว่ำคว่ำมือลงไปค่ะ คว่ำมือลงไป คว่ำมือลงไปนะ คว่ำมือลงไปอ่าจีบคว่ำจีบคว่ำจีบปรกก็คือคลุมอยู่ด้านข้าง จีบปรกข้างอ่าทีทีทีติกรกลางออกนิดนึงลูกกลางออกนิดนึงอ่ะถูกต้อง จีบปรกข้างอ่าโอเค จีบปรกหน้าล่ะ เลื่อนมาด้านหน้า เลื่อนมาด้านหน้านะคะ เลื่อนมาด้านหน้าเนาะโอเค ต่อไปจีบส่งหลัง ส่งไปด้านหลัง ส่งไปด้านหลังทำได้ไหมทำได้ไหมอ่ะกัลยาวดีถูกอ่ะทำให้ครูดูใหม่สิ
ไม่ได้ครูกล้องมันไม่ถึง
กัลยาวดีทำใหม่สิลูก ส่งไปด้านหลัง โอเคนะคะ
นาฏยศัพท์เบื้องต้น สวัสดีค่ะ จะมานำเสนอเรื่อง นาฏยศัพท์ การจีบคือการหงายมือออกมาและเอานิ้วหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลืออีกสามนิ้วกรีดออกเป็นรูปพัดค่ะ จีบหงายคือการหงายท้องแขนและมือขึ้นให้ปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือชี้ขึ้นข้างบนค่ะ จีบคว่ำคือการคว่ำมือจีบโดยให้ปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือชี้ลงข้างล่างค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างนวัตกรรมการสอนนาฏยศัพท์ และตัวอย่างผลงานของนักเรียน สำหรับผลการดำเนินงาน พบว่านักเรียนมีผลการปฏิบัตินาฏยศัพท์อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกช่องทาง ครูผู้สนใจเห็นประโยชน์ของสื่อวิดิทัศน์นาฏยศัพท์นี้ จึงขออนุญาตนำสื่อที่ดิฉันสร้างขึ้น ไปใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์จะเห็นได้ว่านวัตกรรมนี้เหมาะสมและตอบโจทย์การเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ได้เป็นอย่างดี นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา และกลับไปฝึกซ้ำทบทวนเนื้อหาในบทเรียนได้ค่ะ
สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการก้านตองเสงเอี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยน้ำหอมวิทยาคาร ที่ให้การสนับสนุนตลอดมา และขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ ที่เปิดโอกาสให้ส่งผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ